ไม่ต้องรับเลี้ยงลูกเราค่ะขอแค่รักเราลูกเราเราเลี้ยงเองได้จากใจคนมีลูกติดด้วยกันผู้ชายรู้แล้วหายไปเลยโอเคครูตรงนี้ครูติจะขยี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือที่ผู้ชายรู้แล้วแล้วหายไปเลยคือเขา ไม่ใช่ว่าเป็นคนเลวนะแต่เขามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ก็แบบก็ฉันก็หาผู้หญิงที่สวยแบบนี้ได้เหมือนกันเลยแล้วก็ฉันก็คุยอยู่ 4-5 คนน่ะแล้วคนนี้มีลูกจะเอาไปทำไมว่าเอาคนที่ไม่มีลูกดีกว่าเนี่ยมันเกิดอาการแบบนี้ขึ้นแต่ถ้ากรณีที่เรา ไม่ต้องการให้ผู้ชายหายไปรู้ว่ามีลูกและยังพุ่งเข้าหาเราก็คือพูดตรงๆนะระดับเลยลดเลเวลของผู้ชายลงหน่อยลดความหล่อลดสถานะความรวยลงมาพูดตรงๆหล่อน้อยลงรวยน้อยลงคือ trade off กันนิดนึงเพื่อให้ผู้ชายยังเข้ามาหาเราได้เขาไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่าเราเรากลายเป็นตัวเลือกที่อยู่ในระดับต้นๆของเขาเขาก็จะเข้าหาเราและไม่หายไปไหนเข้าใจตรงนี้ถ้าเราต้องการผู้ชายที่เลเวลสูงจัดๆที่โดนใจเราจริงๆที่แบบก่อนที่เราจะมีลูกเราเล็งไว้แบบนั้นแล้วพอเรามาเล็งเหมือนเดิมเรามีลูกแล้วเราจะทำไม่ได้เพราะเราต้องเข้าใจ การแข่งขันในตลาด SMV ว่า เมื่อมีลูกแล้วยังไงเราเลเวลจะตกกว่ากันในผู้หญิงโปรไฟล์เดียวกันหน้าตาแบบเดียวกันสถานะการเรียนรู้ทุกอย่างเหมือนกันถ้าเรามีลูกเลเวลเราจะตกกว่าเขาอยู่แล้วเรารู้อยู่แก่ใจคือใครจะเถียงก็ได้แล้วแต่ฝืนธรรมชาติไปแต่ใครที่ไม่เถียงและเป็นลูกศิษย์ครูติจะเข้าใจว่าเราจะมีจุดยืนแบบไหนเลเวลเราอยู่ตรงไหนเราต้องสู้แบบไหนเราถึงจะได้ผู้ชายที่พอที่จะจับคู่กับเราได้ถ้าเราไม่ลดสเปคเลยบอกฉันจะอยู่โสดๆคืออันนี้ก็เป็นแล้วอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้เราก็ทำได้แต่กรณีนี้ถ้าเราต้องการจับคู่เราก็ต้องลดเลเวลลงมาหรือ ปั้นหุ่นตัวเองให้สวยให้แซ่บชนิดที่ว่าผู้ชายคนนั้นแม้จะเทียบกับผู้หญิงที่ไม่มีลูกเราก็ยังสวยกว่าเราก็ยังเป็นประโยชน์กว่าหรืออาจจะต้องมี เขาเรียกว่าฐานะมีทรัพย์สินมากพอที่จะ มา trade กันว่า คนนี้ไม่มีลูกนะก็สวยระดับนี้คนนี้สวยน้อยกว่าหน่อยโหแต่เขามีทรัพยากรนะถ้าฉันไปอยู่กับคนนี้ฉันได้ขับ BM เว้ยแล้วลูกเขาอ่ะฉันไม่ต้องดูแลด้วยฉันได้ขับ BM ฉันได้ขับ Big Bike แล้วฉันจะได้ไปแอคกับสาวคนอื่นไงมันมีประโยชน์กับฉันฉันเอาอาศัยคนนี้ทรัพยากรคนนี้ในการไปแอคกับสาวคนอื่นได้อีกฉันวาดภาพอย่างนี้เฮ้ยงั้นก็ฉันก็จับคู่ไปก็ได้แต่พอถึงเวลาจับคู่จริงเราก็จับคู่เสร็จคานอำนาจล็อกสถานะเอาให้แม่งดิ้นไม่หลุดแค่นั้นก็พอสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้ให้คีย์แพงมากนะลุยกันต่อไป